สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ pWutGamer วันนี้เราจะมาดู patch หนึ่งจุดสอง นะครับที่ทางมิโฮโยเขาได้ออกมาทางเว็บไซต์ของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าจะมี detail อะไรกันบ้าง The Chalk Prince and the Dragon มาดูกันซิว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ New Area Dragon Spine อันนี้เราก็เห็นกันมาแล้วนะครับเป็น map Dragon Spine นะครับที่อยู่ข้างล่างของทาง Mondstadt นะครับรู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะไม่เห็น Waypoint นะถ้าผมผมจำไม่ผิดนะแต่นี่เราได้เห็น Waypoint นี่นี้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบ Waypoint ด้วยกันโอ้โห ใน area เล็กๆนี่มีตั้งสิบ Waypoint อันนี้ผมว่า area นี้มันน่าจะแบบว่าเป็นภูเขาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอาจจะแบบว่ามีเข้าไปในภูเขาด้วยถึงได้มี waypoint เยอะขนาดนี้นะไม่อย่างนั้นมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เพราะว่า waypoint มันอยู่ใกล้กันค่อนข้าง ใกล้กันมากเลยนะถ้าเป็นเป็นพื้นที่แบนๆน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ Sub-Zero Climate Details โอเคอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิความหนาวนะครับที่เราเห็นใน วิดีโอที่ทางมิโฮโยเขาได้ออกมานะครับ อันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่ามัน ขึ้นทีละประมาณเท่าไหร่เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวิ นะประมาณนั้นหรือเปล่า สอง สาม ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างไวเหมือนกันนะ ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ประมาณสักหนึ่งนาทีนี่ ผมว่าแข็งตายแน่นอนเลยก็ค่อนข้าง annoying นะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น screenshot นะครับให้เห็นว่า ลดลง ไวพอสมควรเลยถ้าเกิดไอความหนาวนี่เต็มบาร์แล้วเนี่ย ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวิเลย โอ้โห แสดงว่าถ้าเกิดบาร์นี่เต็มนี่ มีเวลาแค่สิบวินาทีนะครับที่จะไปหาจุดอุ่นๆเพิ่มอุณหภูมิร่างกายโอ้โหโหดเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นว่ายน้ำ ถ้าว่ายน้ำนี่ก็ความหนาวก็จะขึ้นไวกว่าเดิมนะครับโอ้นี่ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบวินี่ก็แข็งตายแล้วนะถ้าว่ายน้ำโอ้โหโหดมากเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ถ้าเกิดมีพายุ snowstorm อะไรประมาณนี้ก็จะ ลดอุณหภูมิร่างกายไว ขึ้นไปอีกนะครับไวกว่าเดิมปกติใช่ไหมปกติอันนี้ยืน เออนะ ไวกว่ากันเยอะเหมือนกัน ถ้ามีพวกพายุอะไรพวกนี้เข้ามา โอ้โหถึงกับต้องส่ายหน้าเลยนะเจออย่างนี้โอ้โหเจอกับลมหนาว ไม่พอนะครับเวลาสู้กับ monster นี่ บางตัวมันจะมีไอ้คริสตัลตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นที่มันปล่อยแสงออกมาอย่างนี้เนี่ย แต่เขาไม่ได้บอกว่ามันทำอะไรนะครับ คงไม่เพิ่มความหนาวให้มันหนาวกว่าเดิมไปอีกกว่านี้นะ อันนี้แบบมีลมพายุ แล้วแถมมีไอ้นี่เข้ามาทำให้เราแบบปวดหัวอีก โอ้โห แต่ผมว่ามันไม่น่าจะเพิ่มความหนาวนะ อาจจะเพิ่ม stat ให้กับ monster อาจจะเพิ่มเกราะน้ำแข็งหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกนะ โอ้แต่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดไอ้หินนี่มาเพิ่มความหนาวในวงกลมใน area นี้อีกแน่แบบว่า โอ้ยส่ายหัวกันเลยทีเดียว แต่ว่าเขาบอกว่ามันทำลายได้นะครับไอหินอันนี้ก็ก่อนสู้ monster ก็น่าจะทุบแตกได้ไม่ยากนะ อันนี้เขาจะเขียนว่า oh the travelers may recall the special compass we received previously to help locate treasure. Due to the effects of Dragon Spine unusual ley line and and extreme climate conditions, travelers will not be able to rely on such gadgets in the Dragon Spine area. เขาบอกว่าไอ้ไอ้ compass compass เอ่อภาษาไทยว่าอะไรนะลืมละเออไอ้เข็มทิศอ่ะอืมไอ้เข็มทิศที่หาหีบสมบัตินะครับ จะไม่ work ใน area ของ Dragon Spine นะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข็มทิศอันใหม่เรามาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดู reward ของไอ้ต้นไม้คริสตัลแดงๆนะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราสามารถเพิ่มอุณหภูมิร่างกายได้นะครับ จะได้ไม่ต้องแข็งตาย อันนี้เขาก็จะเขียนบอกว่ามี bonfire bonfire ก็เป็นไอ้พวกตะเกียงพวกนี้นะครับ Rune Brazier Teleport Waypoint Statue of the Seven แล้วก็ Warming Series นะครับ Warming Series ก็หน้าตามีไหมมีรูปให้ดูไหมนี่ไง Warming Series ก็จะเป็นไอ้ผีรูปปั้นในพวกผีพวกนี้นะครับ จะเป็นแดงๆ ธรรมดามันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสีแดงแทนนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเราจะต้องไปหาไอ้พวกผีนี่ก่อนนะ ถึงจะใช้ไอ้รูปปั้นพวกนี้เพิ่มอุณหภูมิร่างกายได้ อันนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็รู้สึกว่ามีหลายวิธีอยู่เหมือนกันนะ แต่เราจะต้องไปตามจุดนั้นนะครับ หรือไม่ก็กินอาหารแทน เขามีเมนูมาใหม่ Goulash นะครับ ก็จะเพิ่มความต้านทานความหนาวถึง สิบห้า นาทีนะครับ อ่า ingredient ก็มีเนื้อ สอง ชิ้น มีแครอทสองชิ้น แล้วก็มะเขือเทศชิ้นหนึ่งก็ craft กันง่ายๆนะ ไม่ยากเพิ่ม สิบห้า นาที อืม ใน Co-op Mode ก็จะให้เอฟเฟกแค่ตัวละครเราแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ให้เพื่อนด้วย แต่ถ้าเล่นคนเดียวก็ได้ทั้งปาร์ตี้ นอกจากนั้นก็ยังมี Special Gadget นะครับ Special Gadget ก็จะชื่อ Warming Bottle อันนี้ก็จะเป็นขวดที่มีอะไรสักอย่างนะครับ ไฟอะไรสักอย่าง เอาเป็นซีรีส์เหรอ โอ้มัน อันนี้มันจับจับผีลงหม้อเลยนี่นะ <laughs> โอ้โห อันนี้บ้านเราน่าจะคุ้นดีนะครับ จากผีลงหม้อนี่ถนัดกันอยู่นะครับ เราจะสามารถ craft พวกนี้ได้ อันนี้ไม่ใช่ craft นี่นี่เป็น gadget craft ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆ อาจจะมี cooldown อะไรสักอย่างนะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนรายละเอียดตรงนี้ อันนี้ก็จะได้จาก reward จากที่เราไปอัปเกรดต้นไม้นะครับ แต่เราค่อยมาดูกันนะ collect scarlet quartz scarlet quartz อันนี้ก็จะเป็นไอ้คริสตัลแดงๆนะครับ ที่เราตีแล้วมันจะตามติดตัวเราแบบนี้นะอ่าอันนี้ก็จะเป็น mechanic ที่แบบว่าจะทำให้ความหนาวนี้หยุดลงนะครับ จะเห็นได้จากไอ้บาร์ข้างล่างสีฟ้าๆนี่เห็นได้ว่ามันไม่เพิ่มนะครับ เวลาเรามีไอ้ Scarlet Quartz อันนี้นะครับ อาจจะเป็นในหินแดงๆนี่ไหมที่เห็นใน screenshot เนี่ยข้างหลังเนี่ยประมาณคล้ายๆแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าเราไปตีมันนะ นอกจากจะหยุดไม่ให้อุณหภูมิเราลดลงนะครับ อีก mechanic หนึ่งของมันก็คือถ้าเกิดเรามีไอ้ Scarlet Quartz อันนี้นะครับ สีแดงๆแบบนี้นะตามตัวเราสามารถไปตีไอ้น้ำแข็งแบบนี้ได้นะครับ ให้มันแตก ซึ่งก็จะมีพวกอาจจะเป็นพวก puzzle นะครับใน area นี้นะ ให้นึกถึง ไอ้ตะเกียงธาตุดินนะครับ ที่มีอยู่ในเกมตอนนี้ที่เราจะต้องไปตีก้อนหินใช่ไหมแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ติดตัวเรา แล้วก็เราวิ่งไปที่ตะเกียง แล้วมันก็จะจุดตะเกียงธาตุหิน ผมว่ามันน่าจะ work แบบนั้นนะครับ เข้าไปตี อันนี้ก็จะไปตีหินคริสตัลแดงๆ แล้วมันก็จะมาบินตามติดตัวแบบนี้ ก็จะไม่ให้อุณหภูมิเราลดลง และแถมเราก็จะสามารถตีพวกน้ำแข็งเหล่านี้ได้นะครับ ให้มันแตกเพื่อที่เพื่อที่จะทำ puzzle น่าจะ work แบบนั้นนะครับ New feature Frost Bearing Tree โอเค อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้คริสตัลแดงๆ ที่พูดเอาไว้ต้นคลิปนะครับ ก็จะอยู่ mark ไว้บน map นะ รู้สึกว่าไหนดูซิบน World Map นี้เห็นไหมเอาเห็นด้วยเนี่ย อยู่ทางด้านขวาบนนะครับของ map อยู่ใกล้ๆ Waypoint ด้วยนะก็หาไม่ง่าย เอ้ย หาไม่ยากนะครับ ไอ้ Frost Bearing Tree อันนี้นะครับ ก็สามารถอัปเกรดมันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณแบบว่า reputation system นะครับ ของมันใน Dragon Spine นะครับ ก็จะถ้าเราลงมาดู reward นี่ก็จะมี สิบสอง level ด้วยกันนะครับ แล้วเราจะต้องเอาไอ้พวก Crimson Agate เนี่ยนะครับ ที่เป็นคริสตัลแดงๆ ที่ลอยอยู่ตรงนี้นะครับ เก็บไอ้พวกนี้เอามาอัปเกรดต้นไม้ อันนี้เขาไม่ได้เขียนนะครับว่าได้จาก quest ด้วยหรือเปล่า เขาบอกว่าได้แค่ ด้วยการเจอตาม map ใน Area Dragon Spine นะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดแค่เก็บมันตาม map ใน Dragon Spine มันก็จะ up level ได้ไวมากๆเลยนะ ใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ไปดูไกด์แล้วก็เก็บตามคริสตัลตาม map ทั้งหมดนี่ก็คงแบบว่าวันสองวันนี่ก็คงเต็มเลเวลสิบสอง แล้วผมว่ามันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะ อาจจะมีมั่งบางจุดบน map แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะได้ตาม quest อาจจะมี Daily Quest ของ Dragon Spine มาทำนะครับ แล้วก็ Reward ก็อาจจะเป็นไอ้ Crimson Agate อันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเก็บตาม map อย่างเดียว รับรองว่าถ้าเล่นธรรมดากันนี่ไม่ถึงอาทิตย์นี่ก็ max กัน level สิบสอง เต็มกันเรียบร้อย ส่วน Reward ที่จะได้นี่ก็นะครับ level หนึ่งก็ก็เป็น Acquaintance Fate นะครับก็มี level สองก็เหมือนกัน level สามก็สมุด level สี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น warming bottle ใช่ไหมที่เราได้เห็นกันเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็จะได้ตอน level สี่ ก็ไม่นานมากนะ ก็มีอุปกรณ์มาช่วยให้ชีวิตมันสบายขึ้นใน Dragon Spine นะครับ level ห้าก็ได้ Acquainted Fate อีก level หกก็ได้ Intertwined Fate ก็จะเป็นสมุดนะครับ อี เอ็กซ์ พี level เจ็ด level แปด นี่ level แปด ก็จะได้ Northlander Polearm Prototype นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธหอกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่อันนี้จะต้องมา craft เองไม่ได้อ่าไม่ได้อ่าเลยเป็นอาวุธนะครับ level เก้า ก็จะเป็น name card เอ้ย level สิบ นะครับ ก็จะเป็น diagram Frostbearer อันนี้ก็จะเป็นอาวุธของพวกตัวเวทนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นอาวุธเลย level สิบเอ็ด ก็เป็น Crown of Insight อันนี้ก็พอจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับ ก็รู้ดีว่ามันสำคัญแค่ไหนนะครับ เอาไว้อัปเกรดพวก talent หลังๆนะครับ level สิบสอง ก็จะเป็นได้ปีกอันใหม่นะครับ Wing Glider Wings of Concealing Snow ที่เหลือก็จะเป็น Mystic Ore กับ Mora ก็ได้ Intertwined Fate กับ Acquainted Fate มานี่ก็แฮปปี้แล้วนะครับส่วนในพวกนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ มันอยู่ถาวรว่าผู้เล่นก็ไม่ต้องรีบกันนะครับใครมีเวลาเล่นเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นนะไม่ต้องรีบ โอเค Warming Bottle Warming Bottle กลับมาอีกแล้ว อันนี้ก็จะโชว์ materials นะครับในการ craft ในสองอันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับว่ามัน material อะไรมั่งคงหาไม่ยากมากมั้งเขาเขียนหรือเปล่ามันคืออะไรไม่ได้เขียนด้วยนะ โอ้ว่าแต่ทำไมมัน craft ได้มากกว่าอันนึงเนี่ยแสดงว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเหรอป่วยอย่าบอกนะว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็หายไป ต้องมานั่ง craft ทีละอันใหม่ โอ้โอ้ภาวนาอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะมันเป็น gadget นี่ใช่ไหมมันอ๋อนึกว่ามันจะแบบอยู่ถาวรเลย มีรายละเอียดไหมเนี่ย อันนี้เขาก็บอกว่ามันไอ้ material ก็จะเป็น flaming flower stamens กับ star silver นะครับ อันนี้สองอันนี้ไม่คุ้นเลยนะ The warming bottle will enter a one hundred twenty second cooldown upon use มันก็มี cooldown นี่ อาจจะ craft แค่ครั้งเดียว ภาวนาให้ craft ได้แค่ครั้งเดียวเฮ้ยโอ้ เบื่อมากเลยต้องมันนั่ง craft อะไรเยอะๆเนี่ย โอ้ แต่มีเอฟเฟกต์นี่มันน่ารักนะ เหมือนก็มีปีกอะไรนะ ข้างหลัง เอฟเฟกต์น่ารักดี โอ้ก็จะเห็นได้ว่าลดความหนาวนี่แบบว่า โอ้โห ไวเหมือนกันนะ พอใช้ปุ๊บนี่ก็ลดปั๊บเลย อันนี้ก็จะอยู่ถึง สิบห้า นาทีเลยนะครับ Frost Bearing Ancient Tree Name Card Style นี่จะเป็น name card นะครับของผู้เล่น อันนี้ใครชอบ collect พวก name card นี่ก็จะ happy กันนะครับ ส่วนผมนี่ก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่พวก name card โอเค อาวุธใหม่ Catalyst Weapon Frostbearer อันนี้ก็จะได้ตอนที่เราอัปเกรดต้นไม้ถึงเลเวลสิบนะครับ ก็จะเป็นอาวุธ สี่ ดาว ส่วนเอฟเฟกของ Weapon ก็ Frost Burrow Hitting an enemy with normal and charge attack has a sixty percent chance of forming and dropping an Everfrost icicle above them, dealing eighty percent A O E attack damage. Enemies affected by Cryo are dealt two hundred percent attack damage can only occur once every ten seconds นะครับอันนี้ก็จะเป็น chance ที่เวลาเราตีศัตรูก็จะมีน้ำแข็งตกลงมาเป็น A O E นะครับ stat นี้ก็จะเป็นแค่ level ดาวยังไม่มีดาวนะครับ stat อันนี้ ถ้าเกิดเต็มครบ หก ดาวนี่ผมว่าอันนี้น่าจะขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะหกสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด ห้า แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วน damage ที่ทำก็จะตกลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ของตัวละครนะครับ เป็น A O E แล้วก็ถ้าศัตรูติดธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ ก็จะเพิ่ม attack เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเกิดได้ทุก สิบ วินาทีนะครับ นี่ก็จะเป็น Wing Glider ใช่ไหม Wing Wings of Concealing Snow นะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้ ก็จะเข้ากับธีมของ Dragon Spine นะครับ อันนี้ก็สวยดีนะ แต่มันดูแบบว่า bland ไปหน่อยอะ bland bland ภาษาไทยว่าอะไรเอ่ย bland <laughs> มันดูแบบเรียบเรียบง่ายๆไปหน่อยนะ มันค่อยมันเหมือนกับเป็นกระดาษอะไรอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากให้มันนูนๆกว่านี้นะไอ้พวกแบบไอ้ลายแบบนี้มันดูเหมือนว่ามันมันเป็นแบบเรียบๆอ่ะ อยากให้มันนูนๆกว่านี้หน่อย น่าจะดูดีนะครับ โอเค อ๋อ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะตอบคำถามที่ <laughs> ผมมีเกี่ยวกับว่าเราได้ไอ้ Crimson Agate นี่จากที่ไหนมั่งนะครับ ก็สรุปว่าตาม map เนี่ย มันจะมีพอที่จะอัปเกรดถึงเลเวลแปดเลยนะครับ พออัปเกรดได้ถึงเลเวลแปดแล้ว มันก็จะมีฟีเจอร์ขึ้นมานะครับ ที่คือที่ชื่อว่า Crimson Wish นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Daily Quest นั่นเองที่เราจะสามารถทำได้นะครับ พอเราทำพวก Daily Quest อันนี้เสร็จเราก็จะได้ Crimson Agate นี่มาเป็น Reward ที่จะไปอัพไอ้ต้นไม้นี่อีกทีนะครับ จนถึงเลเวลสิบสอง เลย อันนี้ก็ พอที่จะตอบคำถามนะครับที่ผมมีในต้นคลิปก็โอเคนะ แบบนี้ก็ work ดีเหมือนกัน แล้วก็สามารถฟาร์มได้จนถึงเลเวลแปดเลย หลังจากนั้นก็จะมี Crimson Wish Daily Quest นะครับ มาให้เราทำก็จะมีแต่ละวันก็จะมีงานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า Daily Quest มาทำนะครับ ก็สามารถเราสามารถเก็บไอ้ Crimson Nugget นี่ได้ ห้า ห้า ชิ้นต่อวัน ไม่รู้ว่าแต่ละเลเวลนี่มันต้องใช้กี่ชิ้นนะ พอจะดูออกไหมจากตารางที่เขามีให้เราดูนะ ดูไม่ออกเลยว่ามันขึ้นจะขึ้นช้าขึ้นไวเท่าไหร่ แต่ก็จะได้มากสุด ห้า ชิ้นต่อวันนะครับ New Domain Peak of Windermere หลังจากที่ผู้เล่นได้ทำ Quest in the Mountains เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถ unlock โดเมนอันใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Peak of Windermere Windermere ในโดเมนอันนี้ก็จะเป็นอ่า artifact นะครับ ที่ชื่อ Blizzard Strayer กับ Heart of Depth นะครับ ที่เราเคยเห็นในวิดีโอที่เขาโชว์ให้เราดูอันนี้มีไหมไม่มีไม่มีให้ดูด้วย ใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูวิดีโอของผม หรือว่ากลับไปดูวิดีโอของทาง สตรีมมิโฮโยก็ได้นะครับ ที่เขา live stream ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะนะเขาจะเขาก็จะโชว์ไอ้สองเซตนี้ให้ดูนะครับ อันนึงก็จะเป็นเซตน้ำแข็ง อีกอันนึงก็จะเป็นเซตน้ำ รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะสองเซตนี้มันจะเน้น critical build รู้สึกว่าเซตน้ำมันเน้น critical build แต่น้ำแข็งนี่ไม่แน่ใจนะครับ ต้องกลับไปเช็คดูอีกทีหนึ่งโอ้โอเคนะครับ อันนี้เขาก็จะมี hint มาให้นะครับ ในว่าในโดเมนนี้ว่าเราจะเจออะไรมั่ง In this domain, characters will continuously accumulate sheer cold while platforms in the challenge will intermittently switch between the sub-zero and warm statuses. The area affected by the warm status will diminish sheer cold, and areas affected by sub-zero status will accelerate sheer cold accumulation. ก็จะประมาณว่า โอ้ แค่อ่านนี่ก็ปวดหัวละ จะประมาณว่าในโดเมนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความหนาวอยู่ยังอยู่นะครับ ความหนาวยังไม่ยังยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่กับเรา <laughs> ใน Dragon Spine นี่เข้าไปในโดเมนแล้วก็ยังหนาวอยู่นะครับ แต่ว่า อ่ามันจะมีแพลตฟอร์มบางอย่างนะครับ ที่จะมันจะสลับเปลี่ยนความหนาวกับความอุ่น เพราะฉะนั้นเวลาเราสู้กับมอนหรืออะไรพวกนี้เราก็จะต้องคอยไปยืนตรงจุดที่มันอุ่นนะครับ มันก็จะทำให้เราเปลี่ยน position ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราสู้ในโดเมนนี้ก็เป็นอีกก็จะเป็นอีกความน่ารำคาญนะครับของ Dragon Spine บอกตรงๆเลยว่าไม่ชอบอันนี้เลย แต่ก็โอเคมีอะไรมาให้เล่นใหม่อาจจะสนุกก็ได้ใครจะไปรู้ New event, The Chalk Prince and the Dragon. Join the event to claim exclusive weapon, Sword Festering Desire. อันนี้ก็จะเป็นดาบ นะครับที่เราเคยเห็นมาแล้วนะ ใน live stream ของมิโฮโยนะครับ ก็ถ้าทำอีเวนต์นี้เสร็จก็จะได้ดาบอันนี้มานะ ส่วน stat ก็ เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสู้กับมอนใน Dragon Spine นอกจากนั้นก็จะลดก็จะทำให้ความหนาวมันเพิ่มช้าขึ้นนะครับ ถ้าเรา equip ไอ้ไอ้ Festering Desire อันนี้นะครับกับตัวละคร แล้วก็สุดท้ายก็เพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ extra crit rate นะครับ ถ้าสู้กับ Monster ใน Dragon Spine นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง โอ พี นะครับ ควรที่จะมีเอาไว้นะ เวลาสู้ กับพวก Monster ใน Dragon Spine นะครับ อันนี้ก็จะได้ฟรีๆเลยถ้าทำอีเวนต์นี้เสร็จนะ ส่วน Event Shop ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะโอ้แล้วก็ลืมอ่านอันนี้ไปนะครับ During the event, the Chalk Prince and the Dragon Festering Desire receives a weapon enhancement E X P bonus นะครับ อ่า ก็ระยะเวลาอีเวนต์ของอันนี้นะครับ The Chalk Prince and the Dragon อันเนี้ยนะ ถ้าเกิดเราอัพอาวุธนี่ครับ ก็จะได้โบนัส E X P ก็จะได้ไม่ต้องใช้พวก Material เยอะจนเกินไปนะครับ ก็พยายามอัพให้มันเต็มๆนะครับ ก่อนที่อีเวนต์นี้จะหมด ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น Reward ที่ได้จากใน Event Shop นะครับ ก็จะได้พวก Material เหมือนเดิม แต่พวกนี่ก็จะได้ Crown of Insight อีกอันแล้ว โอ้ นี่จะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดครบ สาม อันใช่ไหมอีเวนต์อันที่แล้วของ Fischl เราได้ไปอันหนึ่ง แล้วใน patch หนึ่งจุดสอง นี่ สอง อันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ อัพไปต้นไม้ถึงเลเวลสิบเอ็ด ก็จะได้อันหนึง แล้วก็อันนี้ก็จะซื้อได้จากใน shop อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สาม อัน ส่วนไอ้ Festering Dragon Marrow อันเนี้ยนะ อันนี้รู้สึกจะไปเอาไว้อัปเกรด Festering Desire หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าในวิดีโอ live stream นี่เขา พูดถึงนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอ้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนี่ อันนี้เลย After unlocking the Dragon Spine area, travelers do not need to consume original resin to participate in the event. Reward will be available for exchange via the event shop. อีเวนต์นี้ไม่ต้องใช้เรซินนะครับ โอ้ ดีมากเลย โอ้มิฮโยนี่เขาก็ฟังผู้เล่นเหมือนกันนะ จะบอกว่ามิฮโยเขาไม่ได้ฟังก็ไม่ใช่นะครับ ฟังผู้เล่นเหมือนกัน โอ้ ดีมากเลยอีเวนต์นี้ไม่ต้องใช้เรซินนี่ โอ้สบาย อ่า ใน patch note อันนี้เขาไม่ได้ โชว์ว่าอีเวนต์นี้มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ใน live stream เขามี screenshot ในแต่ละ phase ให้ดูนะครับ ในอีเวนต์นี้ก็จะมี สี่ phase ด้วยกันนะครับ จะเป็นเหมือนกับ phase ของอ่า Fischl อ่ะที่มี สาม part อ่ะ อันนี้ก็จะมี สี่ part นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ part สุดท้ายของ Fischl part ที่ สาม นะ ต้องใช้ถึง สี่สิบ ใช่ไหมผมจำไม่ผิด สี่สิบ เรเซนนะครับ ในการเล่นแต่ละครั้ง อันนี้จะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ก็มีเวลาเล่นเท่าไหร่ก็เล่นไปเลย โอเคนะครับเพื่อนๆ แพทช์โน้ตจากทางมิโฮโยก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค have fun everybody bye bye จุ๊บจุ๊บ.